ว่าที่เจ้าสาวไอซ์อภิษฎา ลงภาพพร้อมแคปชั่นแห่งความสุข เพื่อนร่วมยินดีล้นหลาม ซุ่มบ่มเพาะความรักแบบเงียบๆ จนกระทั่งใกล้จะประกาศข่าวดีแล้วสำหรับนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ไอซ์อภิษฎา ที่ล่าสุดเพื่อนพ้องต่างเข้ามาแสดงความยินดี หลังจากที่เพื่อนสนิทอย่างวุ้นเส้น ได้ลงภาพและแคปชั่นเป็นการแสดงความยินดีทำเอาหลายคนโฟกัสที่นิ้วนางข้างซ้ายของสาวไอซ์ตามกันเป็นแถวเลย เพราะแหวนเพชรนั้นเม็ดใหญ่มากๆ ล่าสุดสาวไอซ์อภิษฎาได้ลงภาพตอกย้ำความชัดเจน ในเรื่องของความรักและการจัดเตรียมพร้อม กับการเป็นเจ้าสาวเร็วๆนี้แล้วหรือเปล่า เพราะเธอได้ลงภาพคู่ของการ์ตูนอันนาฮาน ที่ในฉากเป็นโมเมนต์ทั้งคู่ร้องเพลงตามมาด้วยการคุกเข่าขอแต่งงาน ซึ่งสาวไอซ์ได้เขียนแคปชั่นกับภาพนี้ ไว้อย่างหวานตามด้วยอีโมจิรูปแหวนเพชร